เชิญท่าน นรเศรษฐ์ ศิริโรจนกุลครับตามด้วยท่าน ยานทิชาบัวเผื่อนนะครับ เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายนรเศรษฐ์ ศิริโรจนกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาเขตอำเภอปักธงชัยและวังน้ำเขียวครับ วันนี้ผมขออนุญาตร่วมอภิปรายในญัตติเรื่องของช้างป่าครับ ซึ่งช้างถือว่าเป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศไทยแล้วก็เป็นสัตว์ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองกับประเทศไทยเนี่ยมาแต่ช้านานครับ มันเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ครับเช่นเวลาเราไปเที่ยว อุทยานเราไปเที่ยวป่าเราพบเห็นช้างเราสัมผัสเห็นความน่ารักแล้วเรารู้เราสัมผัสได้ถึงธรรมชาติอย่างแท้จริงครับ ข้อมูลจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับเปิดเผยว่า จากปริมาณช้าง เมื่อ 20 ปีที่แล้วเมื่อเทียบเท่ากับปัจจุบันนี้นะครับเราจะพบว่าปริมาณช้างป่าเนี่ยเพิ่มขึ้น เกือบ2เท่านะครับเมื่อ 20 ปีที่แล้วมีช้างประมาณ 2,000 ตัวนะครับเป็นช้างป่าปัจจุบันมีช้างประมาณ 4,000 กว่าเชือกนะครับขออนุญาตถ้าเกิดฝ่ายโสตนำสไลด์ขึ้นได้ช่วยนำสไลด์ขึ้นให้ดูด้วยนะครับ แต่เราก็ต้องยอมรับครับว่า พื้นที่ป่าที่เป็นเหมือนบ้านเหมือนเป็นที่อยู่อาศัยของช้างเหล่านี้เนี่ยนะครับที่อยู่ตามเขตป่าหรืออุทยานเนี่ย หลายๆที่ยังไม่เกิดความชัดเจนครับท่านประธานครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับแนวเขตอุทยานแห่งชาติทับลานที่ประกาศมาเมื่อปี 24 นี้ เราจะเห็นได้ว่า แนวเขตของอุทยานแห่งชาติอันนี้ได้กิน อำเภอวังน้ำเขียวไปเกือบจะครึ่งอำเภอครอบไป ทั้งวัด โรงเรียนนะครับสถานที่ราชการบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนครับ แล้วก็ยังมีข้อพิพาทกันตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นี้ก็ยังหาความชัดเจนไม่ได้ครับเรื่องแนวเขตนี้อยู่ตรงไหนกันแน่ แต่สิ่งที่ชัดเจนและแน่ชัดครับ คือพื้นที่ป่าในปัจจุบันนี้เนี่ย ลดน้อยลงทุกๆวันครับเราอาจจะดูได้จากพื้นที่ที่เป็น Google Map นะครับหรือว่าพื้นที่ภาพถ่ายจากดาวเทียมครับ ซึ่ง ปัจจัยและผลกระทบเนี่ยมีหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่นไฟป่า หรือว่าจะเป็นภาวะเอลนิโญนะครับซึ่งเกิดขึ้นมา และทำให้ แหล่งอาหารของช้างเนี่ย ถูกทำลายลงนะครับซึ่งปัญหาต่างๆเหล่านี้ก็จะถูกฟื้นฟูด้วยธรรมชาติด้วยตัวของเขาเองครับแต่อีกสาเหตุหนึ่งที่สำคัญครับท่านประธาน ก็คือการบุกรุกป่าของคนบางกลุ่มครับ ที่ดิน บางพื้นที่ที่เราคิดว่าไม่สามารถจะออกเอกสารสิทธิ์ได้ครับปัจจุบันมีหลายๆที่ มีเอกสารสิทธิ์ถือครองนะครับไม่ว่าจะเป็นสปก.นส.3 หรือเป็นโฉนดก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเราต้องยอมรับครับว่า ผมเคยเห็นนะครับว่ามีสปก.บางพื้นที่เนี่ย ครอบภูเขา บางพื้นที่ก็ยังมีให้เห็นนะครับท่านประธานมันบ่งบอกให้เห็นถึงว่า ธรรมชาติของช้างนะครับ ที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นในปัจจุบัน มันสวนทางกับ ป่าซึ่งเป็นเหมือนบ้านและแหล่งอาหารของช้าง ซึ่งช้างตัวหนึ่งเนี่ยนะครับจะต้องกินอาหารประมาณ200ถึง400กิโลครับถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากๆนะครับ สภาวะที่แห้งแล้งบวกกับพื้นที่ป่าที่ลดลงครับส่งผลโดยตรงครับกับอาหาร ของช้างที่อยู่ในป่า จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องธรรมชาติครับที่ช้างเนี่ยจะต้องออกมาหากินคือช้างก็เป็นสิ่งมีชีวิตทั่วไปครับท่านประธาน ต้องการน้ำต้องการอาหารเพื่อดำรงชีพ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่อาหาร ที่อยู่ในป่าเนี่ยไม่เพียงพอ เขาก็จำเป็นครับที่จะต้องออกมาข้างนอกเพื่อหาอาหารเพื่อประทังชีวิตครับ เพราะว่าในป่านะครับสมัยก่อนอุดมสมบูรณ์สมัยนี้พื้นที่ป่าถูกทำลายลดน้อย หายลงไปเรื่อยๆครับท่านประธาน จากสถิติที่ผ่านมานะครับ ในช่วงที่ผ่านมาประมาณ20 ปีเราจะเห็นได้ว่ามี รายงานว่าช้างเนี่ยได้ทำร้ายประชาชนเนี่ยนับ หลายร้อยเคสนะครับแล้วก็มีหลายๆเคสที่เสียชีวิตอย่างในช่วงที่ผ่านมาเองในพื้นที่ของอำเภอวังน้ำเขียวเองนะครับชุดอาสาสมัครผลักดันช้างที่อยู่ที่บ้านคลองทรายนะครับก็ถูกช้างป่าทำร้ายจนเสียชีวิตครับ ปัญหาช้างที่อยู่ตามแนวเขตอุทยานต่างๆเนี่ยนะครับเป็นปัญหาที่ พบเห็นเป็นประจำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำบลไทยสามัคคีตำบลอุดมทรัพย์ตำบลวังหมีของอำเภอวังน้ำเขียวเองนะครับ ที่เจอช้างทีละ20-30 ตัว ถือว่าเป็นเรื่องปกติครับท่านประธานแต่ในปัจจุบันนี้ต้องบอกว่า ช้างเนี่ยนะครับ บางเชือกได้หลงฝูงออกมาจากในพื้นที่ที่เป็นเขตป่าได้เข้าไปอยู่ในเขตเมืองอย่างในพื้นที่ของอำเภอปักธงชัยของผมเนี่ยนะครับช้างเนี่ย ไม่เคยมีช้างมาก่อน 30-40 ปีแต่ปัจจุบันนี้ครับมีช้างอยู่เชือกหนึ่งนะครับผมได้รับรายงานตั้งแต่วันแรกๆที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับว่ามีช้างที่ตำบลละเลิงหลุดมาจากเขา นะครับ ของปากช่องทุกวันนี้ช้างตัวนี้เดินทางผ่านตำบลตะขบผ่านมาที่ตำบลลำนางแก้วแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่ตำบลลำนางแก้วซึ่งเป็นแหล่งที่พี่น้องประชาชนเนี่ย เพาะปลูกพืชผลทางการเกษตรรวมถึงผลไม้เป็นจำนวนมากนะครับ ผมสันนิษฐานว่าช้างตัวนี้เป็นช้างเชือกตัวเดียวกันกับที่ผมเคยหารือในสภาแห่งนี้เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับช้างเชือกนี้ก็ยังอยู่เป็นเชือกเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือทุกวันนี้น้องได้เรียกเพื่อนมาอยู่เป็นเพื่อนนะครับทุกวันนี้มีประมาณ3เชือกซึ่งมีพร้อมทั้งแหล่งอาหารแล้วก็น้ำดื่มนะครับบริโภคน้ำในเขื่อนอย่างสะดวกสบายถือว่าเป็นแหล่งที่เหมาะสมกับการอยู่ของช้างมากๆแต่ชาวบ้านครับท่านประธานที่อยู่ในบริเวณนั้นไม่ได้คุ้นชินครับแล้วก็ไม่เคยเจอปัญหาเรื่องช้างมาก่อนในวันแรกที่ผมได้มีโอกาสได้ลงพื้นที่ พี่น้องได้เล่าให้ฟังครับว่าเปิดประตูบ้านออกมานะครับเจอช้างตัวใหญ่นะครับร้องแปร่นอยู่หน้าบ้าน ชาวบ้านทำอะไรไม่ถูกครับเข้าบ้านปิดประตูรอให้ช้างไป แล้วก็ช้างตัวนี้ก็วนเวียนกินอาหารอยู่แถวนั้นนะครับในตำบลผมถามว่า คุณยายครับคุณยายทำยังไงเวลาช้างมา ก็หลบอยู่แต่ในบ้านทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ภาวนาครับว่าจะให้ช้างเนี่ยวันหนึ่งช่วยไปหากินที่อื่นแต่ไปหากินที่อื่นก็ไปหากินไม่ได้ครับไม่ไปไล่ฉันก็ไปไล่เธอครับมันก็มีอยู่แค่นี้เดินผ่านไล่ใครก็คือใครเขาก็ไม่ชอบเพราะว่าช้างตัวหนึ่งทั้งกินแล้วก็ทำลายพืชผลทางการเกษตรครับอย่างต้นขนุนอย่างเงี้ยครับ บางครั้งกินอย่างเดียวไม่พอก็มีการทำลายต้นนะครับทำลายพืชผลทางการเกษตรจำนวนมาก ทุกครั้งที่เขาได้เดินผ่าน แปลงต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าวันนี้นะครับปัญหาช้างเนี่ยทวีความรุนแรงขึ้นเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าช้างเนี่ยมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดซึ่งสวนทางกับ ปริมาณป่าที่เรามีในตอนนี้ครับท่านประธานครับ สุดท้ายนี้ผม เห็นใจครับเห็นใจพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากช้างทุกๆท่านครับแล้วก็คิดว่าในวันนี้เป็นโอกาสที่ดีแล้วล่ะครับที่เราจะต้องมีมาตรการในการแก้ไขปัญหาช้างระยะสั้นระยะกลางระยะยาวครับท่านประธานครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ